สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องนักธุรกิจ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ แปดร้อยสามสิบหก ความแม่นยำที่ไม่ผิดพลาด เหรียญเงินสิบหยวน แลกลูกดอกได้สิบดอก กู้หนิงเดินไปที่กระดานปาเป้า จากนั้นก็เริ่มขว้างลูกดอกทีละลูก เมื่อลูกดอกปักที่จุดแดง จางซือข่ายและซูอัญญาก็ส่งเสียงเชียร์ด้วยความตื่นเต้น ภายในไม่กี่วินาที ลูกดอกเจ็ดลูกติดต่อกันก็ปักที่จุดแดง ซึ่งดึงดูดความสนใจของผู้คนรอบตัวพวกเธอ พระเจ้า เด็กสาวคนนี้ปาลูกดอกโดนจุดแดงติดต่อกันเจ็ดครั้งแน่ ไม่น่าเชื่อ ฉันสงสัยจังว่า เธอจะปาโดนจุดแดงจนครบสิบดอกไหม มีความเป็นไปได้สูงอยู่นะ ทุกคนเชื่อในฝีมือของกู้หนิง แปด เก้า สิบ ปักตรงจุดแดงทั้งหมด ว้าว ไม่มีใครมีความสุขไปกว่าจางซือข่ายและซูอัญญา ส่วนกู้หนิงยังคงสงบตามปกติ เพราะไม่เห็นน่าทึ่งตรงไหนในสายตาของเธอ โอ้ my god สุดยอดมาก เธอคงฝึกซ้อมมาก่อนหน้านั้นแน่ แน่นอน ไม่งั้นจะเก่งขนาดนี้เหรอ ความแม่นของกู้หนิงทำเอาผู้คนรอบข้างตะลึงไปเลย พนักงานมอบตุ๊กตาตัวใหญ่ที่สุดแก่กู้หนิง แต่ทั้งจางซือข่ายและซูอัญญาชอบตุ๊กตา เพื่อให้ได้ตุ๊กตาตัวใหญ่อีกตัว กู้หนิงจึงตัดสินใจเล่นอีกครั้ง จากการแสดงฝีมือของเธอในครั้งแรก จางซือข่ายและซูอัญญาจึงมั่นใจมากว่า กู้หนิงจะสามารถปาลูกดอกทั้งสิบให้เข้าเป้าจุดแดงได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ผู้ชมหลายคนยังคงสงสัย ภายในเวลาอันสั้น เกมก็จบลง และกู้หนิงก็ได้รับรางวัลตุ๊กตาตัวใหญ่อีกตัว ตามที่เธอต้องการ ทั้งจางซือข่ายและซูอัญญาต่างกอดตุ๊กตาตัวใหญ่ไว้ในอ้อมแขน ตอนนี้พวกเธอดีใจมาก และตุ๊กตาก็ใหญ่มากจนแทบจะมองไม่เห็นทางข้างหน้า เด็กสาวบางคนอิจฉาจางซือข่ายและซูอัญญา พวกเธอก็อยากได้ตุ๊กตาตัวใหญ่เหมือนกัน ตุ๊กตาราคาประมาณสองร้อยหยวนซึ่งไม่แพงเลย แต่ต่างตรงที่เป็นการชนะเกมได้มา หนิงหนิง เธอเป็นไอดอลของชาติจริงๆ ถ้าฉันเป็นผู้ชายนะ ฉันคงตกหลุมรักเธอ และขอแต่งงานกับเธอไปแล้ว จางซือข่ายดวงตาเป็นประกาย ถ้าเธอเป็นผู้ชาย เธอจะต้องเป็นผู้ชายที่โดดเด่น รวย และหล่อ ไม่งั้นกู้หนิงไม่แต่งงานด้วยหรอก ซูอัญญากล่าว กู้หนิงเป็นผู้หญิงที่โดดเด่น ดังนั้นแฟนของเธอจึงต้องยอดเยี่ยมด้วย ก็จางซือข่ายอึ้งไปครู่หนึ่ง แล้วพูดว่า เธอพูดถูก ถ้าฉันเป็นผู้ชาย ฉันคงแต่งงานกับหนิงหนิงไม่ได้ ถ้าอย่างนั้น ฉันคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงดีกว่า จะได้เป็นเพื่อนกับหนิงหนิง จางซือข่ายดูจริงจังมากซึ่งทำให้กู้หนิงและซูอัญญาขบขัน พวกเธอมีเหรียญอยู่อีกเยอะ จึงพากันไปเล่นเกมต่อ พวกเธอไปเล่นที่เครื่องเล่นบาสเกตบอล ต้องหยอดเหรียญสิบเหรียญถึงจะเล่นได้ หากสามารถโยนบาสเกตบอลหนึ่งร้อยลูกลงห่วงภายในเวลาหนึ่งนาทีได้ ก็จะได้รับรางวัลซึ่งอาจจะเป็นตุ๊กตาหรือของขวัญเล็กๆน้อยๆชิ้นอื่นๆ สองสาวเอาเหรียญให้กู้หนิง เพราะกู้หนิงสามารถโยนบาสเกตบอลหนึ่งร้อยลูกลงห่วงภายในหนึ่งนาทีได้แน่ หลังจากใส่เหรียญลงในเครื่องแล้ว กู้หนิงก็เริ่มโยนบาสเกตบอลลงในห่วง เธอเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และลูกบาสเกตบอลก็พุ่งเข้าห่วงทีละลูก ซึ่งดึงดูดความสนใจของผู้คนรอบตัว พระเจ้า เก่งชะมัด ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลย ทุกคนตะลึง มาทายกันว่าในหนึ่งนาทีเธอจะโยนลูกลงห่วงได้กี่ลูก ฉันว่ามากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ อาจจะถึงหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้ สองร้อย พอแค่สามสิบวิ เธอก็โยนลูกลงห่วงไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยลูก บอกยาก เธออาจจะเหนื่อยก่อน และเคลื่อนไหวช้าลง อย่างไรก็ตาม น่าประหลาดใจที่กู้หนิงยังคงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าเดิมตั้งแต่ต้นจนจบ หนึ่งนาทีจบลง กู้หนิงโยนลูกบอลไปได้สองร้อยแปดลูก อันที่จริงหนึ่งร้อยลูกภายในหนึ่งนาทีก็นับว่าเป็นเป้าหมายที่ยากมาก มีเพียงหนึ่งในร้อยคนเท่านั้นที่สามารถทำเช่นนั้นได้ ทว่ากู้หนิงได้ทุบทำลายสถิติใหม่แล้ว ผู้คนต่างปรบมือและโห่ร้องเชียร์ในทันที ซึ่งทำให้คนอื่นๆที่กำลังเล่นเกมอื่นอยู่สะดุ้งตกใจ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร และก็มีคนหลายคนที่รู้สึกไม่พอใจเมื่อถูกขัดจังหวะด้วยเสียงปรบมือดังสนั่น แต่ไม่นานพวกเขาก็ต้องตะลึงหลังจากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กคนนั้นน่าทึ่งสุดๆ ฉันคิดว่าเธอได้สถิติโลกเลยนะ สถิตินี้ไม่มีใครโค่นลงได้แน่นอน เฮ้คนสวย อยากเป็นเพื่อนกันไหม เด็กหนุ่มใจกล้าเข้ามาสนทนากับกู้หนิง ได้ ถ้านายโยนลูกบอลลงห่วงได้หนึ่งร้อยลูกในหนึ่งนาที กู้หนิงพูดพร้อมรอยยิ้ม เป็นการปฏิเสธทางอ้อมที่ถนอมน้ำใจที่สุดแล้วของเธอ ได้ยินเช่นนั้น เด็กหนุ่มก็หน้าขึ้นสีแดงละเลื่อ หุบปากสนิททันที หลังจากนั้นกู้หนิงกับเพื่อนก็เดินไปรับของรางวัล ถึงแม้จะเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากแค่ไหน รางวัลที่ได้ก็แค่รางวัลเดียว กู้หนิงสังเกตเห็นถ้วยสองใบที่ทำขึ้นสำหรับคู่รัก ดังนั้นเธอจึงหยิบมาเก็บไว้เอง มีคนถ่ายวิดีโอของกู้หนิงตอนที่กำลังเล่นอยู่บนเครื่องบาสเกตบอล แล้วโพสต์ลงบนอินเทอร์เน็ต ไม่นาน วิดีโอดังกล่าวก็แพร่ระบาด เอ๋ นั่นเทพธิดากู้นี่นา เทพธิดาก็คือเทพธิดาละเนอะ ทำอะไรก็เก่งไปหมด เทพธิดากู้ ทำไมถึงเรียกเธอว่าเทพธิดากู้ล่ะ บางคนไม่รู้จักกู้หนิง จึงถามด้วยความไม่รู้ ค้นหาชื่อเธอในเน็ตสิ เป็นการยากที่จะสาธยายความสำเร็จของกู้หนิงด้วยประโยคเพียงไม่กี่ประโยค ดังนั้นจึงได้แต่แนะนำให้คนไม่รู้ลองไปค้นหาข้อมูลเอาเอง และในไม่ช้า เทพธิดากู้ก็กลายเป็นประเด็นร้อนอีกครั้ง ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ แปดร้อยสามสิบหก ในตอนนี้กู้หนิงก็ได้โชว์เทพให้คนอื่นเห็นอีกแล้วนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ แปดร้อยสามสิบเจ็ด สิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องเชาถิงรักเธอ นักแสดงหลายคนที่กลายเป็นประเด็นร้อนรู้สึกไม่สบายใจ เพราะเทพธิดากู้คนนี้มักดึงดูดความสนใจของผู้คน ในเวลาเดียวกัน พวกเขาก็รู้สึกทึ่งกับความสามารถอันโดดเด่นของเธอ เมื่อเล่นเกมกันอย่างสนุกสนานแล้ว สามสาวก็กลับไปที่โรงแรม ระหว่างเดินออกจากห้างสรรพสินค้า จางซือข่ายและซูอัญญาก็กลายเป็นจุดสนใจของผู้คน ทั้งคู่กอดตุ๊กตาตัวใหญ่ไว้ในอ้อมแขน ที่รัก ฉันอยากได้ตุ๊กตาแบบนั้นบ้าง หญิงสาวหันไปพูดกับแฟนหนุ่ม เธออยากจะได้ตุ๊กตาตัวใหญ่นั้นไปทำไม แฟนหนุ่มของเจ้าหล่อนถาม ก็จะเอาไว้นอนกอดไงเล่า กอดฉันก็ได้นี่ คู่รักหนุ่มสาวต่างสบตากันปิ๊งปิ๊งไปมา ถึงฉันจะโสด ฉันก็มีตุ๊กตาอย่ะ ซูอัญญาพูดขึ้นด้วยความหมั่นไส้คู่รัก ฉันเองก็มีตุ๊กตาเหมือนกัน จางซือข่ายเอ่ย กู้หนิงยิ้ม จากนั้นก็พูดกับตัวเองว่า เธอเองก็มีเรื่องเชาถิง แต่ตอนนี้เรื่องเชาถิงยังไม่ติดต่อเธอมาเลย เธอไม่รู้ว่าเขาปฏิบัติหน้าที่หรืออะไรอยู่ เธอเป็นห่วงเขา แต่ก็ไม่กล้าถามถึงงานเนื่องจากมันเป็นความลับสุดยอด ทว่าในที่สุด เรื่องเชาถิงก็โทรมาหาเธอตอนที่เธอขับรถกลับมาที่โรงแรม เรื่องเชาถิงบอกว่าตอนนี้เขาว่างแล้ว และถามเธอว่าอยู่ที่ไหน กู้หนิงบอกเขาว่า เธอกำลังขับรถไปส่งเพื่อนที่โรงแรมบลูสกาย เรื่องเชาถิงจึงบอกว่าเขาจะไปรับเธอที่นั่น อีก ยี่สิบ นาทีก็จะสามทุ่ม กู้หนิงไม่ได้เดินไปส่งจางซือข่ายและซูอัญญาที่ห้อง เธอเอารถไปคืนและรอเรื่องเชาถิงอยู่ที่ล็อบบี้ เมื่อเห็นจางซือข่ายและซูอัญญาเดินกลับมาพร้อมกับถือตุ๊กตาตัวใหญ่มาด้วย เด็กสาวที่อยู่แถวนั้นก็รู้สึกอิจฉาและเอาแต่จ้องจนตาแทบถลน ครูของจางซือข่ายเห็นลูกศิษย์กอดตุ๊กตาตัวใหญ่ ก็เหยียดปากถามด้วยความไม่พอใจว่าทำไมต้องซื้อตุ๊กตาตัวใหญ่ซะขนาดนี้ ไม่รู้หรือว่ามันเอากลับลำบาก หนูไม่ได้ซื้อค่ะ เทพธิดากู้ปาลูกดอกชนะมาได้ ปาลูกดอก ครูของจางซือข่ายประหลาดใจ เขาเคยเล่นปาลูกดอก ถ้าอยากได้รางวัลเป็นตุ๊กตาก็ต้องปาให้เข้าเป้าสีแดงทุกดอก เด็กที่ชื่อกู้หนิงนั้นน่าทึ่งจริงๆ เขารู้เพียงว่ากู้หนิงเป็นนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จ แต่ไม่รู้ว่า เธอเคยช่วยชีวิตผู้คนมาแล้วหลายคน ไม่เช่นนั้นเขาคงจะตกใจมากกว่านี้หลายเท่า หลังจากพูดคุยกับครูของเธอนิดหน่อย จางซือข่ายก็กลับไปที่ห้องของเธอ เธอพักอยู่ในห้องเดียวกับซ่งจือเหยา แม้ว่าจะไม่ลงรอยกัน พวกเธอก็เป็นผู้หญิงเพียงสองคนที่มาจากเมืองหลวง ดังนั้นจึงต้องพักด้วยกัน ซ่งจือเหยากำลังฝึกทำโจทย์คณิตศาสตร์อยู่ในห้อง เธอเป็นคนเย่อหยิ่งและเอาแต่ใจตัวเอง แต่ก็เรียนเก่งโดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ เธอเป็นหนึ่งในตัวแทนนักเรียนจากเมืองหลวง ซ่งจือเหยาชะงักไปนิดหนึ่งเมื่อจางซือข่ายเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับตุ๊กตาตัวใหญ่ โตแล้วยังจะเล่นตุ๊กตาอยู่อีกเหรอ เธอพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงดูถูก จางซือข่ายไม่สนใจ ทำธุระของเธอไป ซ่งจือเหยาก็พริบตาปิบๆไม่พูดอะไร กู้หนิงรออยู่ที่ล็อบบี้ราวๆสิบนาที เรื่องเชาถิงก็มาถึง เมื่อเห็นเรื่องเชาถิงมาคนเดียว กู้หนิงก็ถามว่า ทำไมมาคนเดียวล่ะคะ คนอื่นไปไหนแล้วล่ะ พวกเขาไปจัดการเรื่องของตัวเองน่ะ กู้หนิงร้องอ๋อ ซินเป่ยคงไปหาเกาเหวินซิน ส่วนสู้จินเฉินคงจะถูกเรื่องเชาถิงทิ้งตามเคย กู้หนิงแอบรู้สึกสงสารสู้จินเฉินนิดหน่อย ถูกทิ้งจากพี่น้องที่สนิท สู้จินเฉินรู้สึกเศร้ามาก แต่ก็ยอมกลับไปที่โรงแรมคนเดียว ใครจะอยากอยู่โรงแรมคนเดียว เขาจึงวางแผนเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน จากนั้นค่อยออกไปหาเพื่อนดื่ม ทว่ากลับเจอใบหน้าคุ้นเคยตรงประตูทางเข้าคลับเฮาส์ ไฮ ซีไปอิงอึ้งไปนิดหน่อยเมื่อเห็นสู้จินเฉิน เธออึ้งไม่ใช่เพราะสู้จินเฉินอยู่ที่นี่ แต่เพราะเรื่องเชาถิงต้องอยู่ที่นี่ด้วยกับสู้จินเฉิน สวัสดีครับ คุณหนูสี สู้จินเฉินเองก็ประหลาดใจที่เจอสีไปอิงที่เมืองบี เพื่อนของฉันอยู่ที่เมืองบีค่ะ ก็เลยแวะมาเยี่ยมหน่อย สีไปอิงเอ่ย จากนั้นก็ถามว่า พี่เชาถิงล่ะคะ อ๋อ เขาหนีไปเดทแล้วนะสิ อะไรนะคะ เดท พี่เขามีแฟนแล้วเหรอคะ สีไปอิงหน้าเปลี่ยนสี ใช่ครับ แฟนของเขาเป็นคนยังไง สวยไหม สีไปอิงยิงคำถามทันที เธอหวังว่าแฟนของเรื่องเชาถิงจะด้อยกว่าเธอ สวยมาก มีน้ำใจมาก ที่สำคัญคือเชาถิงรักเธอ สีไปอิงอกหักทันทีที่ได้ยิน ดูเหมือนว่าเรื่องเชาถิงจะเจอคนที่เขารักแล้ว และผู้หญิงคนนั้นคงงดงาม โดดเด่นไม่เหมือนใคร ถึงว่าเรื่องเชาถิงไม่เคยปลายตามองเธอเลย น่าหงุดหงิดชะมัด สู้จินเฉินไม่ได้ตั้งใจทำให้สีไปอิงผิดหวัง ก็มันเป็นเรื่องจริงนี่นา แล้วพี่มาทำอะไรที่นี่ สีไปอิงถามสู้จินเฉิน มาหาอะไรดื่มกับเพื่อนน่ะ งั้นฉันขอดื่มด้วยสิ สีไปอิงอารมณ์หดหู่ เธออยากดื่มเพื่อลืมความเจ็บนี้ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ แปดร้อยสามสิบเจ็ด ตอนนี้เรื่องเชาถิงก็ได้มาหากู้หนิงแล้วนะครับ แต่ว่าสู้จินเฉินก็น่าสงสารมากเลยนะครับ ที่ถูกพี่น้องที่สนิททิ้งไว้ให้อยู่คนเดียว แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ แปดร้อยสามสิบแปด ชีวิตดราม่า อืม สู้จินเฉินไม่ได้ตอบตกลงในทันที เขาคิดว่ามันไม่เหมาะสมเท่าไหร่ หากสีเจ้าหมินรู้เข้าว่า เขาพาน้องสาวสุดที่รักไปดื่มเหล้าจะเป็นยังไง เขาไม่โดนลูกกระสุนเจาะกะโหลกเอาหรือ ไม่สะดวกเหรอคะ ถ้างั้นฉันไปดื่มคนเดียวก็ได้ สีไปอิงเอ่ย ยังไงวันนี้เธอก็จะต้องดื่มเพื่อลืมความเสียใจให้ได้ ไม่หรอกครับ เชิญเชิญ เขาไม่มีทางปล่อยให้เธอดื่มคนเดียวแน่นอน มันไม่ปลอดภัย ถึงแม้สีไปอิงจะพาบอดี้การ์ดมาด้วยก็ตาม อย่างไรเธอก็ไม่คุ้นเคยกับสถานที่ หลังจากนั้นสีไปอิงก็เดินตามสู้จินเฉินเข้าไปข้างใน ในเมื่อสีไปอิงอยากดื่ม เมิ่งตาและหนานจึงไม่ได้ห้ามปรามเธอ ส่วนพวกเขาดื่มไม่ได้เพราะต้องปกป้องเจ้านายสาว เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในห้องส่วนตัว เพื่อนของสู้จินเฉินก็เลิกคิ้วสูงด้วยความฉงน แต่ไม่ได้พูดอะไรออกมา จากนั้นพวกเขาก็ดื่มเหล้าด้วยกัน ในขณะเดียวกัน กู้หนิงและเลิ่งเชาถิงก็กำลังกินข้าวในร้านอาหาร อันที่จริงเลิ่งเชาถิงเป็นคนกิน ส่วนกู้หนิงนั่งดูเขากินข้าว เลิ่งเชาถิงรีบมาหากู้หนิงทันทีที่เสร็จสิ้นภารกิจ เขาจึงยังไม่ได้กินอะไร สักพักเลิ่งเชาถิงก็ได้รับข้อความจากสู้จินเฉิน สู้จินเฉิน บอส ข่าวใหญ่ ฉันบังเอิญเจอสีไปอิงและเธอก็ดูเศร้ามากที่รู้ว่านายมีแฟนแล้ว ตอนนี้เธอกำลังดื่มเหล้าอยู่กับฉัน เลิ่งเชาถิงขมวดคิ้วขณะที่อ่านข้อความ เขาไม่รู้ว่าสีไปอิงอยู่ที่เมืองบี และไม่รู้ว่าเธอกับกู้หนิงมีเรื่องขัดแย้งกันก่อนที่จะกลายเป็นเพื่อนกัน มีอะไรคะ กู้หนิงถาม ไม่มีอะไร เรื่องเชาถิงตอบ เขาไม่อยากให้กู้หนิงรู้ว่าสีไปอิงรู้สึกอย่างไรต่อเขา มันไม่ใช่เรื่องจำเป็น เพราะเขาไม่เคยให้ความสนใจต่อสีไปอิงอยู่แล้ว กู้หนิงก็ไม่ได้ถามอะไรต่อเหมือนกัน เมื่อเรื่องเชาถิงกินข้าวใกล้อิ่ม กู้หนิงขอตัวไปเข้าห้องน้ำและรับสายจากสีไปอิง หนิงหนิง ตอนนี้เธออยู่ไหน ฉันอกหัก ฉันกำลังดื่มเหล้าอยู่ที่ห้อง ห หกหกหก ที่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Club House เธอมาได้ไหม ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันไป กู้หนิงตอบตกลง เธอเป็นห่วงสีไปอิงนิดหน่อย หลังจากกลับไปที่โต๊ะ กู้หนิงก็บอกเรื่องเชาถิงว่า เธอต้องไปหาเพื่อนที่ตอนนี้อารมณ์ไม่ดีเท่าไหร่ เรื่องเชาถิงพยักหน้า สู้จินเฉินไม่ได้บอกเรื่องเชาถิงว่า พวกเขากำลังดื่มกันอยู่ที่ไหน เรื่องเชาถิงจึงไม่รู้ว่า คลับที่เขาจะไปนั้นคือที่ใดหรือไปพบใคร เมื่อเรื่องเชาถิงกินข้าวอิ่มแล้ว ก็ไปที่คลับพร้อมกับกู้หนิง สู้จินเฉินได้ยินสีไปอิงโทรหาคนที่ชื่อหนิงหนิง เขาไม่คิดว่าจะเป็นคนเดียวกับกู้หนิงที่เขารู้จัก คิดว่าคงเป็นเพื่อนคนใดคนหนึ่งของสีไปอิงในเมืองบี ดังนั้นเมื่อกู้หนิงและเรื่องเชาถิงผลักประตูเปิดเข้ามา สู้จินเฉินก็ทำหน้างง ทำไมสองคนนี้ถึงมาที่นี่ได้ พวกเขารู้ได้ยังไงว่าเขาอยู่ที่นี่ ไม่เพียงแต่สู้จินเฉินที่ทำหน้างง สีไปอิง กู้หนิง และเรื่องเชาถิงก็เช่นกัน สีไปอิงทำหน้าประหลาดใจที่เห็นเรื่องเชาถิงกับกู้หนิง ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกว่ากู้หนิงน่าจะเป็นแฟนของเรื่องเชาถิง เมื่อคิดได้เช่นนั้นก็รู้สึกดีขึ้นมาก แม้จะยังไม่รู้ภูมิหลังของกู้หนิง แต่ก็ยอมรับว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่เก่งมาก เหมาะสมกันแล้ว สีไปอิงยิ้มขมขื่นในใจ กู้หนิงเองก็ทำสีหน้าสับสนเมื่อเห็นสู้จินเฉินกับสีไปอิง เรื่องเชาถิงขมวดคิ้วที่รู้ว่าเพื่อนของกู้หนิงคือสีไปอิง พวกเธอรู้จักกันงั้นเหรอ นี่มันอะไรกัน หลังจากหายตะลึง สู้จินเฉินก็เริ่มกังวลแล้ว เขากลัวว่าสีไปอิงอาจจะทะเลาะหรือไม่ก็หาเรื่องตบตีกับกู้หนิงเพราะความหึงหวง หนิงหนิง สีไปอิงลุกขึ้นยืน เธอไม่ได้ทำตัวแย่ เพราะกู้หนิงเป็นแฟนของเรื่องเชาถิง แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่กล้าสบตากับเรื่องเชาถิง ได้ยินเช่นนั้น สู้จินเฉินก็นิ่งไป จากนั้นก็นึกขึ้นได้ว่า กู้หนิงมาที่นี่เพราะสีไปอิงนี่เอง ว่าแต่พวกเธอรู้จักกันได้ยังไงล่ะเนี่ย กู้หนิงเดินไปนั่งที่โซฟากับสีไปอิง ส่วนเรื่องเชาถิงเดินไปนั่งตรงสู้จินเฉิน พวกคุณรู้จักกันเหรอคะ กู้หนิงถามเมื่อนั่งลงเรียบร้อยแล้ว อ่า ใช่ สีไปอิงตอบ รู้สึกอึดอัดใจเล็กน้อย พี่เชาถิงกับพี่จินเฉินเป็นเพื่อนของพี่ชายฉันน่ะ พวกเราเคยเจอกันบ้าง กู้หนิงสัมผัสได้ถึงความประหม่าของสีไปอิง เพียงแต่ไม่รู้สาเหตุ หลังจากนั้นสู้จินเฉินก็แนะนำเพื่อนอีกสองคนของเขาแก่กู้หนิงและเรื่องเชาถิง มาดื่มกันเถอะ กู้หนิงยกแก้วขึ้นไปทางสีไปอิง เย่ สีไปอิงชนแก้วกับกู้หนิง แต่ว่าตอนนี้รสชาติของเครื่องดื่มเปลี่ยนไปแล้ว เพราะเธออารมณ์ดีขึ้น เมื่อเห็นว่าสีไปอิงไม่เศร้าเหมือนตอนที่คุยโทรศัพท์ กู้หนิงก็ถามด้วยความสงสัย ไหนเธอบอกฉันว่าอกหักไง ทำไมตอนนี้ถึงร่าเริงขึ้นมาแล้วล่ะ อ๋อ ใช่ ฉันอกหัก แต่ว่าพอดื่มแล้วรู้สึกดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ สีไปอิงไม่ต้องการให้กู้หนิงรู้ว่า อันที่จริงแล้วเธออกหักจากเรื่องเชาถิง เธอชอบเรื่องเชาถิงจริง แต่เพียงต้องการเอาชนะเขาเท่านั้น เธอไม่ได้รักเขามากจนหน้ามืดตาบอด พอรู้ว่ากู้หนิงเป็นแฟนของเขา เธอก็ไม่ได้รู้สึกเศร้าแต่อย่างใด รู้สึกดีใจกับพวกเขามากกว่า คนอย่างเรื่องเชาถิงถึงเหมาะสมกับกู้หนิง กู้หนิง เธอรู้จักกับคุณหนูสีได้ยังไง สู้จินเฉินถาม ทั้งเขาและเรื่องเชาถิงต่างก็อยากรู้ พวกเรามีเรื่องเข้าใจผิดกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้ว กู้หนิงตอบ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ แปดร้อย สามสิบแปด ในตอนนี้สีไปอิงก็รู้แล้วนะครับว่ากู้หนิงเป็นแฟนกับเรื่องเชาถิง แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ แปดร้อยสามสิบเก้า เจิ้งเหวินห้าวคนเห็นแก่ตัว เมื่อได้ยินว่ากู้หนิงเคยมีเรื่องขัดแย้งกับสีไปอิงมาก่อน เรื่องเชาถิงก็ชะงักไปชั่วครู่ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร สู้จินเฉินไปตามองเรื่องเชาถิงเช่นกัน และเมื่อเห็นว่าเรื่องเชาถิงยังคงสงบนิ่ง เขาก็แอบถอนหายใจ บางทีอาจเป็นเพราะพวกเขาสนิทคุ้นเคยกับกู้หนิงมากกว่าสีไปอิง พวกเขาจึงเชื่อว่าต้องเป็นสีไปอิงที่เป็นคนมาหาเรื่องกู้หนิงก่อน แต่ก็นั่นแหละ ตอนนี้พวกเธอสองคนเป็นเพื่อนกันแล้ว ความขัดแย้งนั้นคงไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร ในเมื่อทั้งสองดีกันแล้ว เรื่องเชาถิงก็ไม่อยากถามให้มากความ ยกเว้นกู้หนิงจะได้รับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม เมื่อนั้นเขาถึงจะยื่นมือเข้าไปสอด อ๋อ เข้าใจแล้ว สู้จินเฉินเอ่ย นอกจากนี้เขายังสังเกตเห็นว่าสีไปอิงไม่ค่อยมองเรื่องเชาถิงเท่าไหร่ คงเป็นเพราะเธอรู้ว่ากู้หนิงเป็นแฟนของเรื่องเชาถิง อันที่จริงสีไปอิงพยายามหลีกเลี่ยงการประสานสายตากับเรื่องเชาถิง จึงดูเหมือนเธอให้ความสนใจกับกู้หนิงมาก ชั่วโมงต่อมา ทุกคนต่างก็เพลิดเพลินสนุกสนาน ทั้งดื่มและเล่นเกม ในขณะเดียวกันที่โรงพยาบาล เจิ้งเหวินเหมยนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย เมื่อมองเพดาน เธอเพียงกระพริบตา นอนนิ่งอยู่เฉยๆ หลังจากเจิ้งเหวินห้าวกลับไป เจิ้งเหวินเหมยก็กินยานอนหลับจำนวนมากและพยายามฆ่าตัวตาย คุณนายเจิ้งโทรหาเธอในตอนบ่าย แต่ไม่สามารถติดต่อลูกสาวได้ คุณนายเจิ้งกังวลมากจึงโทรหาเจิ้งเหวินห้าวให้ไปดูน้อง เจิ้งเหวินห้าวกังวลว่าเจิ้งเหวินเหมยอาจฆ่าตัวตายหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้นเขาจึงย้อนกลับไปที่อพาร์ตเมนต์อีกครั้ง เจิ้งเหวินเหมยพยายามฆ่าตัวตายและหมดสติไป เจิ้งเหวินห้าวจึงรีบพาเธอไปที่โรงพยาบาลทันที ในตอนแรก เจิ้งเหวินห้าวไม่กล้าบอกความจริงกับพ่อแม่ เขาคิดว่าเจิ้งเหวินเหมยอาจจะกลับมาเป็นปกติหลังจากพักรักษาตัวในโรงพยาบาล เขาจึงแต่งเรื่องและบอกว่าเขาไปเที่ยวกับเจิ้งเหวินเหมย เจิ้งเหวินเหมยตื่นมาตอนสี่ทุ่ม แต่เธอดูเลื่อนลอย และไม่ตอบสนองต่อเสียงเรียกของคนอื่น เจิ้งเหวินห้าวโบกมือไปมาตรงหน้าเธอ แต่เธอเพียงเหลือบมองเฉยๆไม่มีแสงในดวงตาของเธออีกต่อไป เจิ้งเหวินห้าวกลัวมาก จึงหันไปหาหมอเพื่อขอความช่วยเหลือ หมอบอกเขาว่าเส้นประสาทกะโหลกของเธอเสียหาย มีความเป็นไปได้สูงที่เธอจะความจำเสื่อม ขึ้นอยู่กับตัวเธอเองแล้วว่า จะหายกลับมาเป็นปกติหรือไม่ ได้ยินเช่นนั้น เจิ้งเหวินห้าวก็หน้าซีดเผือด และรู้สึกผิดมาก เป็นเพราะเขาเองที่ทำให้เธอตกอยู่ในสภาพนี้ อย่างไรก็ตาม เขายังรู้สึกโชคดีอยู่เล็กน้อย หากเจิ้งเหวินเหมยความจำเสื่อมในตอนนี้ คงไม่มีใครรู้ว่าเขาทำอะไรลงไป เจิ้งเหวินห้าวรักเจิ้งเหวินเหมยก็จริง แต่เขารักตัวเองมากกว่า ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ทำร้ายเจิ้งเหวินเหมยเพื่อความสุขของตัวเอง จากอาการของเจิ้งเหวินเหมยในตอนนี้ เจิ้งเหวินห้าวจำเป็นต้องบอกพ่อกับแม่ให้ทราบ เมื่อพ่อแม่ของพวกเขาได้ยินข่าวที่น่าตกใจนี้ พวกเขาก็รีบมาที่โรงพยาบาลโดยไม่ชักช้า เจิ้งเหวินห้าวอธิบายให้พวกท่านฟังว่า เจิ้งเหวินเหมยกินยานอนหลับมากเกินไป แต่ไม่ได้บอกว่าทำไมเจิ้งเหวินเหมยถึงทำเช่นนั้น เขายังบอกด้วยว่าเขาไม่อยากให้พวกท่านกังวลมากเกินไป จึงได้คิดปิดบังตั้งแต่แรก พ่อกับแม่รับฟัง แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเขา แม้ว่าเจิ้งเหวินห้าวจะรู้สึกผิดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจิ้งเหวินเหมย แต่สิ่งสุดท้ายที่เขาต้องการทำในตอนนี้คือ การเปิดเผยความลับสกปรกของเขา หากพ่อแม่รู้ความจริง เขาคงไม่พ้นถูกด่า และถูกไล่ตะเพิดออกจากบ้าน เขาเป็นทายาทของตระกูลเจิ้ง ดังนั้นเขาจึงหวังว่าเจิ้งเหวินเหมยจะไม่มีวันฟื้นคืนเป็นปกติ ในสายตาของเขา ตำแหน่งทายาทตระกูลเจิ้งมีความสำคัญมากกว่าเจิ้งเหวินเหมยหลายเท่า สำหรับตระกูลมู่ พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเช่นกัน แม่ของมู่เหวินฉีทะเลาะกับมู่ซูซินตลอดเวลา มู่ซูซินเองก็อารมณ์ไม่ดีเช่นกัน พยายามค้นหาว่าใครเป็นคนสร้างปัญหาให้กับพวกเขา เห็นได้ชัดว่าตระกูลมู่ถูกโจมตีในขณะนี้ ในช่วงสองวันที่ผ่านมา บริษัทตระกูลมู่มีเรื่องต้องให้แก้ไขปัญหารายวัน อันที่จริงเคไม่ได้สร้างปัญหาร้ายแรงให้พวกเขาเลย เพราะเขาวางแผนที่จะทำลายความมั่นใจของมู่ซูซินทีละน้อย หากโจมตีครั้งเดียว มันก็ไม่สนุกนะสิ เกือบเที่ยงคืน กู้หนิงและเลิ่งเชาถิงก็กลับออกมาก่อน คืนนี้เราจะนอนที่โรงแรมไหม เลิ่งเชาถิงถามกู้หนิง เฉียวหยาและเกาอี้อยู่ที่บ้านกู้หนิงในฮัวฝูฮิว หากกลับไปที่บ้านพวกเขาก็จะไม่มีเวลาส่วนตัวที่อยู่ด้วยกัน ค่ะ กู้หนิงรู้ว่าเขาคิดอะไร และเธอก็เห็นด้วย อยู่ที่บ้านก็ไม่สะดวกจริงๆ เมื่อกู้หนิงอนุญาตแล้ว เลิ่งเชาถิงก็อมยิ้มดีใจ อ๋อ พรุ่งนี้ฉันมีแข่งคณิตศาสตร์ ต้องไปที่โรงแรมบูสกายพรุ่งนี้ก่อนแปดโมง กู้หนิงเอ่ย ได้ยินเช่นนั้น เลิ่งเชาถิงก็ผิดหวังเล็กน้อย เขาคิดว่าจะได้อยู่กับเธอทั้งวันพรุ่งนี้ โอเค น้ำเสียงของเลิ่งเชาถิงฟังดูผิดหวัง กู้หนิงรู้ว่าเขาผิดหวัง แต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน แล้วคุณจะกลับไปที่เมืองหลวงเมื่อไหร่คะ กู้หนิงถาม ยังไม่รู้เหมือนกัน เขาเอ่ย ถ้าไม่มีภารกิจอะไรเร่งด่วน เขาก็ไม่อยากจากเธอไปไหน คืนนี้เลิ่งเชาถิงและกู้หนิงพักที่โรงแรมเชิงซือ เมื่อทั้งคู่เดินเข้าไปในห้อง เลิ่งเชาถิงก็กดตัวกู้หนิงเข้ากับผนัง จ้องตาที่งดงามที่สุดของเธอด้วยไฟปรารถนาที่ท่วมท้น นานแล้วที่เขาไม่ได้มองเธอใกล้ๆขนาดนี้ ลำคอเรียวระหง ใบหูที่น่ารักของเธอ และดวงตาที่น่าดึงดูดของเธอ ทำให้เขาหลงไหลแทบคลั่ง กู้หนิงยกแขนโอบคอของเขา ให้โน้มลงมาเพื่อจูบเธอ เลิ่งเชาถิงจูบเธอกลับอย่างดูดดื่ม ทั้งสองจูบกันลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ จะถอดเสื้อผ้าออกทีละชิ้นทีละชิ้น ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ แปดร้อยสามสิบเก้า ในตอนนี้เคก็ได้เริ่มดำเนินการตามแผนที่จะทำลายตระกูลมู่แล้วนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ แปดร้อยสี่สิบ เข้าคุก เนื่องจากกู้หนิงมีแข่งคณิตศาสตร์พรุ่งนี้ เลิ่งเชาถิงจึงปล่อยเธอในอีกชั่วโมงต่อมา ด้วยเกรงว่าพรุ่งนี้เช้าเธอจะไม่ตื่น อย่างไรก็ตาม กู้หนิงไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย เธอรู้ว่าเขาพยายามอดกลั้น ดังนั้นเธอจึงเอามือลูบไล้ไปตามเนื้อตัวของเขา เลิ่งเชาถิงคำรามเบาๆ เขารวบมือของเธอมาจับไว้ ก่อนจะลงมือจับเธอกินอีกครั้งและอีกครั้ง วันรุ่งขึ้น กู้หนิงและเลิ่งเชาถิงก็ตื่นตอนหกโมงเช้า ดวงตาที่สดใสผิดปกติของเลิ่งเชาถิงกำลังจับจ้องเธออยู่ หนิงหนิง เมื่อคืนคุณสุดยอดมาก กู้หนิงหน้าแดง เบนสายตาหนี จากนั้นก็ลุกจากเตียง แม้ว่าเธอกับเขาจะลึกซึ้งกันหลายครั้งแล้ว แต่พอพูดเรื่องบนเตียงทีไร เธอกลับไม่ชินสักที และรู้สึกอายทุกครั้งที่พูดเรื่องนี้กับเขา ขณะที่กู้หนิงกำลังลุกขึ้น เลิ่งเชาถิงก็ยื่นมือไปคว้าเธอมากอด ยังเช้าอยู่เลย นอนกับผมอีกหน่อยเถอะ กู้หนิงไม่ได้ขัดขืน และปล่อยให้เลิ่งเชาถิงกอดเธอไว้ในอ้อมแขน ทว่าเมื่อร่างเปลือยเปล่าของทั้งสองสัมผัสกันอีกครั้ง เลิ่งเชาถิงก็ถูกปลุกเร้าอีกครั้ง ใบหน้าของกู้หนิงเปลี่ยนเป็นสีแดงหลังจากรู้สึกบางอย่างที่กำลังดุนช่วงล่างของเธออยู่ หนิงหนิง เรามาออกกำลังกายยามเช้ากันเถอะ เสียงกระเส่าของเลิ่งเชาถิงดังอยู่ข้างหูของเธอ กู้หนิงไม่ได้พูดอะไร ถือเอาความเงียบเป็นคำตอบ กว่าศึกรักจะจบลง ก็ผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมง เลิ่งเชาถิงอยากจะอุ้มกู้หนิงไปอาบน้ำด้วยกัน แต่กู้หนิงไม่ยอม เธอกลัวว่าเขาจะคึกคักขึ้นมาอีก เมื่อกู้หนิงเดินออกมาจากห้องน้ำ เลิ่งเชาถิงก็เตรียมอาหารเช้าให้เธอเรียบร้อยแล้ว หลังจากกินข้าวเสร็จ เลิ่งเชาถิงก็ขับรถไปส่งกู้หนิงที่โรงแรมบลูสกาย กู้หนิงมาถึงโรงแรมตอน เจ็ดโมงสี่สิบ ในเวลานี้ นักเรียนหลายคนรวมตัวกันที่ห้องโถงใหญ่ พร้อมกับรถบัสที่จอดรออยู่ด้านนอกสามคัน ซ่งจือเหยามีสายตาที่ดีและสังเกตเห็นกู้หนิงลงมาจากรถหรู เธอเชื่อทันทีว่ากู้หนิงต้องมี sugar daddy ในสายตาของเธอ กู้หนิงเป็นเพียงเด็กนักเรียนธรรมดาจากเมือง F และเป็นไปไม่ได้ที่กู้หนิงจะรู้จักใครที่มีเงินซื้อรถหรูในเมือง B วินาทีที่กู้หนิงเดินเข้ามาข้างใน ซ่งจือเหยาก็พูดด้วยน้ำเสียงเหน็บแนมว่า อ๋อ ที่ไม่ยอมนอนโรงแรมก็เพราะไปนอนกับผู้ชายนี่เอง ถึงแม้ซ่งจือเหยาจะไม่ได้เอ่ยชื่อออกมาตรงๆ แต่สายตาของเธอจับจ้องอยู่ที่ร่างของกู้หนิง เห็นได้ชัดว่าเธอพูดถึงกู้หนิง อีกอย่างมีเพียงกู้หนิงคนเดียวที่ไม่ได้นอนพักที่โรงแรมบลูสกาย ได้ยินเช่นนั้น ทุกคนต่างหันไปมองซ่งจือเหยาและกู้หนิง พวกเขาเริ่มสงสัยแล้วว่า กู้หนิงไปนอนกับผู้ชายมาเหมือนที่ซ่งจือเหยาพูดหรือเปล่า ซ่งจือเหยา หุบปากเดี๋ยวนี้นะ หยุดปล่อยข่าวลือมั่วๆได้แล้ว ไม่งั้นฉันจะต่อยเธอให้คว่ำ กู้หนิงยังไม่ทันได้พูดอะไร จางซือข่ายก็กางปีกปกป้องเธอก่อน ฉันไม่ได้พูดถึงเธอสักหน่อย ทำไมต้องโมโหด้วยล่ะ ทำไมเธอต้องปกปิดความจริงของแม่นั่นด้วย ซ่งจือเหยาโต้กลับ ถ้าอย่างนั้นคนที่เธอพูดหมายถึงฉันสินะ กู้หนิงมองซ่งจือเหยาด้วยสายตาเย็นชา ฉันไม่ได้เอ่ยชื่อ ใครอยากจะรับก็รับไป ฉันไม่ผิดสักหน่อย ซ่งจือเหยายักไหล่ น่าสนใจดี กู้หนิงพันเหยียดปากยิ้ม ทว่าซ่งจือเหยากลับรู้สึกขนลุก ซ่งจือเหยา อย่ามาทำเป็นอวดฉลาดกับฉัน ที่นี่ไม่มีใครโง่ ที่ฉันไม่ทำอะไรเธอ ไม่ได้หมายความว่าฉันจะอยู่เฉยๆ ให้เธอหาเรื่องอยู่ฝ่ายเดียวหรอกนะ กู้หนิงเอ่ย อ๋อ คิดจะทำอะไรกับฉันล่ะ แกคิดว่าแกเป็นใคร ซ่งจือเหยาตาลุกวาวด้วยความโกรธ ฉันจะเป็นใครไม่ใช่เรื่องของเธอ เพราะฉันก็ไม่อยากรู้ว่าเธอเป็นใครเหมือนกัน อยู่ให้ห่างจากฉันจะดีกว่านะ กู้หนิงเตือน จากนั้นก็เดินผ่านซ่งจือเหยาไปหาจางซือข่าย แก ซ่งจือเหยาตาลุกเป็นไฟ เธอโกรธจนเนื้อเต้น เธอไม่เคยถูกใครเตือนแบบนี้มาก่อน และตอนนี้เธอรู้สึกอับอายมาก ฉันเพิ่งเห็นแกลงมาจากรถหรู แกก็แค่เด็กสาวยากจนจากเมืองชั้นสาม เป็นไปไม่ได้ที่จะรู้จักคนรวย ผู้ชายที่ขับรถมาส่งแกคงเป็น sugar daddy สินะ พูดไม่ทันขาดคำ ซ่งจือเหยาก็ถูกตบที่หน้า กู้หนิงตบแบบไม่ออมมือ และทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างกั้นหายใจ ซ่งจือเหยาหน้าชา ไม่นึกไม่ฝันว่ากู้หนิงจะทำจริงๆ กะ แก แกกล้าตบฉันงั้นเหรอ ซ่งจือเหยาไม่ยอม ยกแขนขึ้นพยายามจะตบกู้หนิงคืน วินาทีที่เธอยกแขนขึ้น กู้หนิงก็จับแขนของเธอได้ก่อน แล้วไง ฉันเตือนเธอไปแล้วนะ แต่เธอไม่ยอมฟังเอง คิดว่าฉันเป็นคนที่หาเรื่องด้วยได้งั้นเหรอ พูดจาใส่ร้ายคนอื่นโดยไม่มีหลักฐาน รู้ไหมว่าฉันฟ้องเธอติดคุกได้นะ กู้หนิงไม่สนใจว่าใครจะคิดกับเธอยังไง แต่ไม่ได้หมายความว่า เธอจะยอมทนให้ใครมาดูถูกได้ เธอเตือนซ่งจือเหยาว่าให้หยุดแล้ว แต่คนโง่ก็คือคนโง่อยู่วันยังค่ำ แก ซ่งจือเหยาตื่นตกใจกับสายตาที่มองมาของกู้หนิง คนที่อยู่แถวนั้นก็ตะลึงกับการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วของกู้หนิง เกิดอะไรขึ้น ครูของซ่งจือเหยาเดินตรงเข้ามาหา และเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อเห็นภาพตรงหน้า เธอตบหนู ซ่งจือเหยาฟ้องครูของเธอก่อน จากนั้นก็ร้องไห้เหมือนผู้ที่ได้รับความไม่เป็นธรรม กู้หนิงเหวี่ยงแขนของซ่งจือเหยา เธอไม่อยากเถียง และไม่ได้กลัวแต่อย่างใด กู้หนิง บอกครูมาซิว่าเกิดอะไรขึ้น ซ่งจือเหยาทำตาโต อะไรกัน ครูของเธอไม่ดุด่ากู้หนิงเลยเหรอ แต่กลับถามหารายละเอียดเนี่ยนะ ครูของซ่งจือเหยารู้จักนิสัยของลูกศิษย์ตัวเองเป็นอย่างดี คงหนีไม่พ้นไปหาเรื่องกู้หนิงก่อน ครูคะ นี่มันอะไร ซ่งจือเหยาไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ ว่าครูของเธอไม่เข้าข้างเธอในทันที ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ แปดร้อยสี่สิบ ในตอนนี้ซ่งจือเหยาก็หาเรื่องกู้หนิงอีกแล้วนะครับ แต่ก็เจอกู้หนิงตบสั่งสอนไปหนึ่งครั้ง แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปติดตามฟังกันต่อนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน สามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณา หรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับ แล้วในตอนนี้นะครับ ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวม อาการอักเสบ และหยุดทุกอาการปวด เพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง สองร้อย ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน ยี่สิบ คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถึงคลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ